สวัสดีครับทุกท่านครับ คลิปนี้นำเสนอโปรแกรมพรีเมียร์ลีกครับ คลอดออกมาแล้วครับ เกมแรกของการแข่งขันนะครับ เริ่มตั้งแต่วันศุกร์ที่ 16 สิงหาคมเวลาตี 2ตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับ เปิดหัวด้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับฟูแล่มที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับ วันเสาร์ลิเวอร์พูลลงเล่นเกมแรกนะครับ ออกไปเยือนน้องใหม่อย่างอิปสวิชทาวน์ครับ ซึ่งลิเวอร์พูลก็ภายใต้การนำทัพของอาร์เนอ สล็อตก็จะคุมเกมนี้เป็นเกมแรกนะครับ หลังจากนั้น 3 ทุ่มจะมีอาร์เซนอลเจอวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์สครับ เอเวอร์ตันเจอไบรตัน นิวคาสเซิลพบเซาท์แฮมป์ตัน นอตติงแฮมฟอเรสต์เจอบอร์นมัธ แล้วก็ 5 ทุ่มครึ่งเวสต์แฮมยูไนเต็ดเจอแอสตันวิลล่านะครับ ส่วนในช่วงวันอาทิตย์ 18 สิงหาคมนะครับ 2 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย เบรนท์ฟอร์ดเจอกับคริสตัลพาเลซแล้วก็บิ๊กแมตช์ครับ 4 ทุ่มครึ่งเชลซีพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ โอ้โห เดี๋ยวตั้งแต่เกมแรกเลย แล้วก็มีเกม Monday Night วันจันทร์ด้วยนะครับเลสเตอร์ซิตี้ดวลกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ ในเวลาตี 2ตามเวลาประเทศไทย มาดูโปรแกรมลิเวอร์พูลเจาะลิเวอร์พูลกันต่อหน่อยนะครับลิเวอร์พูลโปรแกรมใน 6 นัดแรกนะครับ เอา 6 นัดแรกนี้ก่อน ไปเยือนอิปสวิช เล่นในบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ดและแดงเดือดครับ เจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเยือนเป็นเกมนัดที่ 3 นะครับ เหมือน 2 ปีที่แล้วเลยนะครับ แล้วก็เล่นในบ้านเจอฟอเรสต์เล่นในบ้านเจอบอร์นมัธแล้วก็ไปเยือนวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์สนะครับ 6 นัดนี้เป็นอย่างไรครับทีนี้ที่เหลือกันหน่อยครับ โปรแกรมของลิเวอร์พูลทั้ง 38 นัดนะครับ ในเดือนสิงหา อิปสวิชเบรนท์ฟอร์ดและแมนยูนะครับ กันยาฟอเรสต์บอร์นมัธวูฟนะครับ ตุลาคมไปเยือนพาเลซเล่นในบ้านเจอเชลซีแล้วก็ไปเยือนอาร์เซนอลนะครับ เดือนพฤศจิกายนนะครับ เล่นในบ้านเจอไบรตัน เล่นในบ้านเจอวิลล่า ไปเยือนเซาท์แฮมป์ตัน และเล่นในบ้านเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เดือนธันวาคม ไปเยือนนิวคาสเซิลไปเยือนเอเวอร์ตัน เล่นในบ้านเจอฟูแล่ม ไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ แล้วก็เล่นในบ้านเจอเลสเตอร์ และนัดสุดท้ายนะครับ ก่อนจะขึ้นปีใหม่ไปเยือนเวสต์แฮม เริ่มต้นปีใหม่ครับ แดงเดือดที่แอนฟิลด์ครับ วันที่ 4 มกราคมนะครับ เจอแมนยูไนเต็ดนะฮะที่แอนฟิลด์ แล้วก็ไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปเยือนเบรนท์ฟอร์ด แล้วก็เล่นในบ้านเจออิปสวิชทาวน์ครับ เดือนกุมภาพันธ์ไปเยือนบอร์นมัธเล่นในบ้านเจอวูฟและไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ เกมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ถ้าลิเวอร์พูลหรือแมนซิตี้ทีมใดทีมหนึ่งเล่นถึงนัดชิงคาราบาวครับทีมใดทีมหนึ่งหลุดไปถึงนัดชิงคาราบาวครับเนี่ยจะเล่นในสัปดาห์นั้นนะครับ มันก็จะทำให้ ซิตี้เนี่ยหรือลิเวอร์พูลต้องเลื่อนการแข่งขันออกไปนะครับในวันนั้นนะแล้วก็เล่นในบ้านเจอนิวคาสเซิลครับมีนาคม2นัดครับ มีเจอเซาแธมป์ตันในบ้านแล้วก็ไปเยือนแอสตันวิลล่า เมษายนครับเล่นในบ้านเจอเอเวอร์ตันไปเยือนฟูลแลมเล่นในบ้านเจอเวสต์แฮมไปเยือนเลสเตอร์แล้วก็เล่นในบ้านเจอสเปอร์เดือนพฤษภาคมครับ เยือนเชลซีเล่นในบ้านเจออาร์เซนอลไปเยือนไบรตันแล้วก็เล่นในบ้านปิดท้ายเจอกับคริสตัลพาเลซครับ จะเห็นว่าโปรแกรมของลิเวอร์พูล6นัดแรก อาจจะไม่ถึงขั้นแบบเรียกว่า ยากมากนักแต่ก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะครับมันก็มีเกมแดงเดือดด้วยนะครับในนัดที่3ของฤดูกาลนะครับนี่คือโปรแกรมเนาะอย่างที่บอกครับแดงเดือดการเจอกันของอาร์เน สล็อตกับ เอริกเทนฮากสองคนนี้คือดวลกันตั้งแต่ในลีกเนเธอร์แลนด์มาแล้วนะครับมาลุ้นกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับส่วนการเจออิปสวิชทาวน์ทีมน้องใหม่ครับ การเจอกันของลิเวอร์พูลกับอิปสวิชทาวน์ครั้งล่าสุดก็ปีสุดท้ายที่ทางอิปสวิชทาวน์นั้นอยู่ในลีกสูงสุดนะครับซึ่งณตอนนั้นเนี่ย อิปสวิชลงเล่นนัดสุดท้ายนะครับ22 ปีที่แล้วก็เจอลิเวอร์พูลนี่แหละ เยือนที่แอนฟิลด์แล้วก็บุกไปแพ้ถึง 5-0 นะครับคราวนี้อิปสวิชทาวน์กลับมา เลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกแล้วก็เจอลิเวอร์พูลในบ้านตัวเองนะครับส่วนสถิติที่น่าสนใจเพิ่มเติมกันหน่อยนะครับ สถิติของ ลิเวอร์พูลในนัดเปิดฤดูกาลในยุคพรีเมียร์ลีกนะครับ ประเดิมด้วยโค้ชใหม่เนี่ยนะครับ สถิติผู้จัดการทีมคนไหนมาคุมลิเวอร์พูลนัดแรกดูจาก ภาพนี้ดูไม่ค่อยสวยนะครับ ก็จะมียุคแค่ ชิราอูเรเย่กับรอยอีแวนส์ครับที่ประเดิมด้วยการชนะนะครับก็คือชนะเซาแธมป์ตันนะครับ ที่เหลือไม่ว่าจะเป็นรอยอีแวนส์ ชิราอูเรเย่ราฟาเอลเบนิเตสรอยฮอดสันเคนนี่ดาวเกรสเบรนแดนโรเจอร์หรือแม้กระทั่งเจนคล็อปไม่มีชนะเลยนะครับในนัดแรกของฤดูกาล สล็อตมาเนี่ย ยังไงดีนะครับนัดแรกก็เริ่มทำให้หวั่นแล้วนะครับ ส่วนสถิติส่วนตัวของอาร์เนอร์สล็อตกันหน่อยสล็อตสถิติในการคุมนัดแรก ตั้งแต่สมัยอยู่เอเซนอักมาแล้วก็เฟเยนูร์ดนะครับ ไม่เคยแพ้นะครับ โอ้สถิติมันดูช่างสวนทางกับสโมสรแต่ก็ต้องมาลุ้นครับนั่นก็เป็นเรื่องแค่สถิติที่ออปต้าเขาเก็บมาให้ <laughs> นะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนี่คือโปรแกรมของลิเวอร์พูลใน ฤดูกาลใหม่ที่จะเกิดขึ้นนี้นะครับนัดแรกวันที่17สิงหาคมนะครับส่วนโปรแกรมทีมอื่นๆผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ทั้งอาร์เซนอล แมนยูไนเต็ด เชลซี แมนซิตี้ สเปอร์ เลสเตอร์ อันนี้คือเดี๋ยวด้านล่างจะมีลิงก์ เว็บไซต์ของพรีเมียร์ลีกมีครบทุกเกมนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ผมทิ้งไว้ให้แล้วนะฮะ นี่ก็คือโปรแกรมนะครับ ของพรีเมียร์ลีกนะครับอ้อ ลืมนัดสุดท้ายของฤดูกาลกันหน่อยครับ นัดสุดท้ายก็ เล่นพร้อมกันทุกคู่นะครับ ก็คือเล่นวันที่ ส่วนนัดสุดท้ายของฤดูกาลนะครับ ก็ตามนี้นะครับ บอร์นมัธเจอเลสเตอร์ ฟูลแลมเจอแมนซิตี้ อิปสวิชเจอเวสต์แฮม ลิเวอร์พูลเจอพาเลซแมนยูเจอวิลล่า นิวคาสเซิลเจอเอเวอร์ตัน ฟอเรสต์เจอเชลซี เซาแธมป์ตันเจออาร์เซนอล สเปอร์เจอไบรตัน แล้วก็วูฟเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ นี่คือ เอาช่วงต้นช่วงนัดแรกแล้วก็นัดสุดท้ายมาให้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับทุกท่านดูโปรแกรมแล้วเป็นอย่างไรบ้าง ส่วนเจนคล็อป กล่าวกับ BBC ครับ หลังจากโปรแกรมคลอดออกมานะครับ ซึ่งปัจจุบันเจนคล็อปก็เป็นอดีตกุนซือไปแล้ว ปัจจุบัน ก็เป็นดาว IG นะครับ ประกาศตัวเป็น Swiftie นะฮะ <laughs> เป็นแฟนคลับ Taylor Swift คล็อปบอกว่า เฮ้ย ผมเนี่ยคิดอยู่แล้วว่าพวกสถานีถ่ายทอดสดจะต้องมีการสมคบคิดกันให้ลิเวอร์พูลเนี่ยลงเล่นเป็นคู่แรกในตอนเที่ยงตั้งแต่สัปดาห์แรกนะฮะ <laughs> เนี่ย สองฤดูกาลก่อนก็เล่นเป็นนัดแรกนะครับ เกม2ฤดูกาลก่อนที่เจอกับทีมน้องใหม่กับฟูลแลมด้วยนะครับ มาปีนี้ก็เจอทีมน้องใหม่แล้วก็ไปเยือนแล้วก็เล่นตอนเที่ยงครึ่งด้วยเหมือนกันมาลุ้นกันว่าลิเวอร์พูลจะไปยังไงนะครับ ค่อยดูกันต่อไปนะครับ